คะวันนี้นะคะเรามาต่อกันที่นี่เลยคุณลูกค้าคะกับงานผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายทอมือนะคะ ที่มาใหม่ล่าสุดคุณลูกค้าคะขออนุญาตอัปเดตก่อนตอนนี้ค่ะ รหัสทอมือสามสองรหัสทอมือสามสองคุณลูกค้าขางานผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอมือสามสีพื้นสีนะคะ วันนี้เป็นสีเขียวค่ะ แล้วลวดลายนะคะ ขั้นตอนการมัดนะคะ จะเป็นลายขอนะ ลายขอนะคะ ลายขอแล้วก็มีหมากจับสวยๆแบบนี้ด้วยคุณลูกค้าขาสีเหลืองแล้วก็สีเทาเนาะคุณลูกค้าขาเป็นงานผ้าไทยผ้าทอมัดหมี่ทอมือสามสีสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจนะคะ ผืนนี้นะคะ รหัสทอมือสามสองค่ะ ผืนนี้รหัสทอมือสามสองเดี๋ยวขออนุญาตเปิดให้ดูให้ชมก่อนคุณลูกค้าขาเดี๋ยวนุ่มขออนุญาตเปิดให้ดูให้ชมเต็มๆผืนแบบนี้เลยนะคะ ลวดลายนะคะ คุณลูกค้าขาเป็นงานผ้าทอเต็มผืนแบบนี้เลย เป็นงานผ้าทอเต็มผืนด้านในด้านนอกแบบนี้เลยคุณลูกค้าขาเดี๋ยวให้ดูด้านในด้วยนะคะ คุณลูกค้าชอบสอบถามบอกว่านะคะ ผ้าน่ะสีตกไหมลายลอกไหมคุณลูกค้าขาถ้าเป็นผ้ารุ่นนี้นะคะ คุณลูกค้างานผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอมือพรีเมียมแบบนี้ ลายไม่ลอกแล้วก็สีไม่ตกนะ คุณลูกค้าขาลายไม่ลอกแล้วก็สีไม่ตกค่ะสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่สนใจนำไปตัดเย็บเพิ่มเติมคุณพี่คะอยากไปตัดผ้าถุงอยากตัดกระโปรง หรือว่านำไปตัดกางเกงก็ได้นะ สวยด้วยนะคะ คุณลูกค้านะไม่ต้องอัดผ้ากาวก็ได้ค่ะ ไม่ต้องอัดผ้ากาวก็ได้คุณพี่ขาใส่สบายเลยนะคะ เพราะว่าเป็นงานผ้าไทยเนื้อละเอียดนะคะ ใส่สบายไม่ร้อนไม่คันค่ะ คุณลูกค้าขาด้านในก็เป็นเหมือนกันนะ ด้านในด้านนอกเป็นลายเดียวกัน เป็นผ้านะคะที่มีลายทั้งสองด้าน ถ้าเป็นผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอมือ ถ้าเป็นผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอมือ ไม่ว่าจะเป็นสองตะกอสามตะกอหรือว่าสี่ตะกอคุณลูกค้าคะด้านในด้านนอกจะเป็นลายเหมือนกันทั้งหมดนะคุณลูกค้าคะแต่ถ้าผ้าทอสามตะกอลายด้านในอ่ะสีมันจะอ่อนกว่าด้านนอกแค่นั้นเองค่ะคุณลูกค้าคะมันเป็นขั้นตอนแล้วก็มันเป็นเอ่อมันเป็นมันเป็นการการทำของเขาเนาะเก็บเขาเก็บฟิล์มอะไรเงี้ยคุณลูกค้าคะงานนะคะ เวลาเราดูผ้าเนาะไม่ว่าจะเป็นผ้าทอสองตะกอสามตะกอหรือว่าสี่ตะกอ ถ้าผ้าทอสองตะกอกับสี่ตะกอ ด้านในด้านนอกจะเหมือนกันนะคะ คุณลูกค้าขาจะเป็นสีนะคะที่แบบว่าเป็นเข้มเหมือนกันทั้งสองฝั่งหรือว่าถ้าเป็นสีผ้าเทลก็จะเหมือนกันทั้งสองฝั่งแบบนี้ค่ะ แต่ถ้าเป็นผ้าทอสามตะกอนะคะ ลายด้านในอ่ะสีจะอ่อนกว่าด้านนอกแค่นั้นเองค่ะ วิธีการดูผ้านะคะ ถ้าเขาบอกว่าเป็นผ้ามัดหมี่ทอมือคุณลูกค้าค่ะนี่แหละวิธีการดูมีแค่นั้นเองมีแค่นี้เองค่ะ คุณลูกค้าคะเหมือนที่นุ่มให้ดูให้ชมอยู่ตอนนี้นุ่มนุ่มชอบผ้ารุ่นนี้เพราะว่าอะไร ใส่สบายไม่ร้อน ใส่สบายไม่ร้อน ซึ่งคุณลูกค้านะคะ ก็สามารถนำไปตัดได้เช่นเดียวกันค่ะอัดนะคะอัดผ้ากาวเต็มผืนเนาะรีดให้เรียบก่อน จากนั้นก็อัดผ้ากาวเต็มผืนค่ะอัดผ้ากาวเต็มผืนแล้วคุณลูกค้าก็วางแพทเทิร์นแล้วตัดเย็บได้เลย อยากตัดเป็นรูปแบบไหนอะไรยังไงก็ตัดได้ค่ะ คุณลูกค้าขาผืนนี้สีเขียว ผืนนี้สีเขียวนะนะคะงานผ้าทอสามสี ผืนนี้สีเขียวงานผ้าทอสามสี ถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าคะงานผ้าไทยสวยๆแบบนี้รออยู่นะคะ โทรเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าคะศูนย์ แปด เเก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด นะคะ ตอนนี้เราอยู่ในไลฟ์สดนะคะ ทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทย คุณลูกค้าสามารถโทรเข้ามาได้เลย อยากดูรหัสไหนนะคะ อยากดูรหัสไหนนะคะ คุณลูกค้าสามารถแจ้งเข้ามาได้เลย เดี๋ยวนุ่มเปิดให้ดูให้ชม เดี๋ยวนุ่มเปิดให้ดูให้ชมเต็มๆผืนได้เลย ยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆคุณพี่คะ ยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ถ้าผืนนี้จะเป็นรหัสทอมือสามสอง คุณลูกค้าชอบสีไหน สีน้ำเงินไหม สีดำ สีน้ำตาลแดงนะคะ คุณลูกค้าขาสีม่วงชอบไหมคะ คุณลูกค้าชอบเฉดสีไหน คุณลูกค้าพิมพ์เข้ามาได้เลยนะ เดี๋ยวนุ่มนะคะ รีวิวเพิ่มเติมให้ดูให้ชมคุณพี่ขายินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe นะที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราไว้ด้วย คุณพี่ขาขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลย สีแดงวันนี้ลายจี้เพชรค่ะ สีแดงสวยมาก สีแดง สีแดงเลือดหมู สีแดงกล่ำเหรอ เป็นสีแดงกล่ำแล้วกัน เพราะว่านะคะ เส้นยืนเป็นสีดำแล้วทอด้วยสีแดงสด ผืนนี้สีแดง สีแดงก่ำ คุณลูกค้าขาสีแดงก่ำ เส้นยืนเป็นสีดำแล้วทอด้วยสีแดง มัดหมี่ลายจี้เพชร มัดหมี่ลายจี้เพชร คุณลูกค้าขาให้คุณลูกค้าได้ดูได้ชมก่อนเป็นไง มัดหมี่ลายจี้เพชรสวยงามมาก คุณลูกค้าขาหรูหราดูแพงมากๆนะคะ สำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่ให้ตัดเป็นชุดเนาะ ตัดเป็นชุดยังสวยเลยเห็นไหม ถ้าตัดเป็นชุดนะสวยมากๆ คุณลูกค้าขายินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ สำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชอบสนใจนะคะ เซฮัลโหลเข้ามาอีกหนึ่งท่าน ขอบพระคุณนะคะ คิดถึงนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลย เอฟ ซี ตัวน้อยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ นี่เลยนะคะ ให้ดูให้ชมก่อนนะ ถ้าเป็นแบบนี้ ถ้าเราวางผ้าแบบนี้ ตัดเป็นชุดเดรสยาวไหม จับจับเป็นชุดเดรส เดรสยาวแบบนี้ไหม คุณลูกค้าขา สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ เดี๋ยวนุ่มตัดให้ โอเคนะคะ สวยเนาะ ถ้าตัดเป็นผ้าถุงก็สวย ถ้าตัดเป็นผ้าถุงนะ เดี๋ยวขออนุญาตทาบให้ดูก่อน ถ้าตัดเป็นผ้าถุงก็จะเป็นแบบนี้ นี่ค่ะ ถ้าตัดเป็นผ้าถุงสีแดง ไปใส่กับเสื้อสีแดง ชอบสีแดงใช่ไหม ถ้าชอบสีแดงเลือกผืนนี้ไปตัดเลยคุณพี่ขา สวยหรูหรามากๆนะคะ ด้วยมัดหมี่ นุ่มว่าเพิ่งเคยเห็นนะ มัดหมี่ลาย มัดหมี่ลายจี้เพชรแบบนี้นะคะ มัดหมี่ลายจี้เพชรแบบนี้คุณพี่ขา มาใหม่ล่าสุดเลยนะคะ มัดมาใหม่ล่าสุดเลยคุณลูกค้าขาเรานะคะ เพิ่งตัดมาจากกี่เลยเนาะ วันนี้ค่ะเพิ่มเติมให้เลยคุณลูกค้าขา สิบเอ็ด ลาย เพิ่มเติมให้เลย สิบเอ็ด ลายค่ะ คุณลูกค้าขา สิบเอ็ด ลายกับ หก สีนะ คุณลูกค้าขา คุณลูกค้าชอบ ถ้าชอบนะคะ เราจะเรียกตามพื้นสี อันนี้ที่เรียกว่าสีแดง เพราะว่าพื้นสีหลักๆจะเป็นสีแดงนะคะ คุณลูกค้านะ โอเค ลายจี้เพชรสวยค่ะ คุณลูกค้าจะรับนะคะ หนึ่งผืนไปตัดผ้าถุงอะไร คุณลูกค้าจะนำไปตัดอะไร คุณลูกค้าสามารถถามแอดมินได้เลยนะคะ ถ้านำไปตัดผ้าถุงอย่างเงี้ย ก็ซื้อผืนหนึ่งก็พอ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ แต่ถ้าคุณลูกค้าจะนำไปตัดเป็นชุดเดรส หรือว่าจะไปตัดแบบเสื้อกับกระโปรง หรือว่าไปตัดเป็นกับเสื้อกับกางเกงแบบนี้ค่ะ คุณลูกค้าก็นะคะ สั่งซื้อสี่หลา สั่งซื้อสี่หลาวันนี้ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาท เราก็มีนะคะ กระเป๋าหนัง พี ยู แถมให้ฟรีหนึ่งใบด้วย แต่ถ้าคุณลูกค้าซื้อหนึ่งผืน หนึ่งผืนเก้าร้อยเก้าสิบ บาท หนึ่งผืนเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ เราก็มีผ้าสโลงผ้าฝ้ายหางกระรอกค่ะ แถมให้ฟรีหนึ่งผืนด้วยนะคะ โปรโมชั่นตามนี้เลยคุณพี่คะโปรโมชั่นดีโปรโมชั่นเด็ดตามนี้เลยนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่อยากดูอยากชมเพิ่มเติมนำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน ไลน์ นะสแกนที่ คิว อาร์ Code เลยค่ะสแกนที่ คิว อาร์ Code ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยเดี๋ยวนุ่มส่งรูปเพิ่มเติมให้ดูนะคะยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยโอ้อยู่มหนึ่งแล้วขอบพระคุณค่ะลูกขอบพระคุณมากๆเก่งมากๆเลยนะคะเติบโตไปเรื่อยๆ <laughs> เป็นกำลังใจให้กันตลอดไปนะคะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชอบงานผ้าไทยสวยๆยินดีค่ะคุณลูกค้าค่ะถ้าชอบงานมัดหมี่ชอบความเป็น handmade นะคะคุณลูกค้านะสนับสนุนนะคะผลิตภัณฑ์สินค้าจากชุมชนด้วยเนาะเลือกซื้อเลือกใช้นะคะสวมใส่ชุดไทยนะคะคุณลูกค้านะก็เป็นการนะคะอนุรักษ์นะคะความเป็นไทยง่ายๆด้วยการสวมใส่ชุดไทยนี่แหละยิ่งตอนนี้นะคะเขาก็ส่งเสริมเนาะไม่ว่าจะเป็นคุณครูนะคะข้าราชการองค์กรหน่วยงานต่างๆนะคะเขาก็มีวันให้แบบว่าใส่ชุดไทยใส่ผ้าไทยก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆนะคะคุณลูกค้านะถ้ามีโอกาสดีๆก็นะคะเลือกนะคะเลือกผ้าสวยๆจากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราอยากให้นุ่มตัดเป็นผ้าถุงให้วันนี้คุณลูกค้าขา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทผ้าถุงที่นุ่มตัดเนาะวันนี้ตัดเป็นผ้าถุงป้ายเปิดผ้าถุงป้ายเปิดเห็นขาด้านในเดินสะดวกลุกนั่งสบายคุณพี่คะคุณพี่สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลย หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทจากปกตินะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทวันนี้ลดพิเศษสุดๆให้เลยค่ะเราเลือกผ้านะคะเลือกผ้าที่นุ่มรีวิวให้ดูให้ชมคุณลูกค้าสามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยคุณพี่ใส่รอบเอวเท่าไหร่นุ่มใส่รอบเอวสามสิบสะโพกสี่สิบค่ะความยาวสุดผ้าอยู่ที่สามสิบหกนิ้วเพราะว่าเป็นงานผ้าฝ้ายทอมือความยาวของผ้าจะได้อยู่ประมาณนี้นะคะคุณลูกค้านะอยากตัดเป็นผ้าถุงแบบว่า ไม่เคยใส่ผ้าถุงใช่ไหมแล้วเวลาลุกนั่งกลัวมันโป๊กลัวมันเปิดตัดเป็นผ้าถุงป้ายปิดติดซิปข้างเลยค่ะ ได้เลยยินดีค่ะอันนี้เรียกว่าผ้าถุงป้ายเปิดติดซิปข้างนะนะคะคุณลูกค้านะข้อมูลตามนี้นะคะคุณลูกค้าค่ะและที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างนะถ้าสำหรับคุณลูกค้านะคะการถนัดการถนัดสมมติว่าอย่างนุ่มเนาะนุ่มมาเขียนหนังสือมือขวาผ้าถุงที่เปิดจะอยู่ฝั่งซ้ายมือนะมันจะอยู่ฝั่งตรงข้ามเพราะว่าอะไรเวลาการเดินไม่เหมือนกันนะคะเราจะเดินไม่ถนัดเราจะเดินไม่สะดวกดังนั้นค่ะถ้าคุณลูกค้านะคะเขียนมือหนังสือมือซ้ายถนัดซ้ายเนาะเวลาก้าวขาคุณลูกค้านะคะให้มันเปิดทางด้านขวาคุณลูกค้าสามารถแจ้งแอดมินได้เลยนะคะข้อมูลตรงนี้เราสามารถจัดทำให้ได้นะคะเพราะว่าถ้านะคะถ้าเราซื้อแบบสำเร็จอะผ้าถุงที่เปิดมันจะอยู่ฝั่งซ้ายทั้งหมดเลยนะคะเพราะว่าคนส่วนใหญ่จะถนัดขวาใช่ไหมแต่ถ้าเราเป็นคนถนัดซ้ายแล้วเราแบบว่าอยากใส่ผ้าถุงแต่เวลาไปซื้อน่ะมันเดินไม่ถนัดนะคะเพราะอันนี้เป็นข้อมูลที่คุณลูกค้านะคะแบบว่าบอกนุ่มนะอันนี้เป็นข้อมูลนะคะเราเก็บข้อมูลด้วยเนาะเพราะว่าอย่างคุณลูกค้าสั่งตัดเนี้ยนุ่มจะถามตลอดเลยว่าถนัดซ้ายหรือว่าถนัดขวาแบบนี้ค่ะถ้าคุณลูกค้าชอบนะคะคุณลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าค่ะยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆนะคะถ้าเป็นผืนนี้รหัสทอมือสามสี่จะเป็นลายที่ใกล้เคียงกับที่นุ่มใส่อยู่รหัสทอมือสามสี่จะเป็นลวดลายนะคะที่ใกล้เคียงกับที่นุ่มใส่อยู่ตอนนี้ค่ะคุณลูกค้าคะคุณลูกค้าชอบไหมอันนี้เหรออันนี้จะมีส้มมีแดงนะคะผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอมือสามสีคุณลูกค้าขาตัวนี้ก็จะมีมีส้มใช่ไหม มีออกแดงๆมีเหลืองใช่ไหมคะคุณลูกค้าค่ะพื้นสีเหรอพื้นสีจะเป็นสีน้ำตาลพื้นสีจะเป็นสีน้ำตาลเม็ดมะขามค่ะพื้นสีจะเป็นสีน้ำตาลเม็ดมะขามนะคะลวดลายนะคะงานนะคะงานมัดหมี่เป็นงานลายไทยเห็นไหมเป็นช่อๆลงมาแบบเนี้ยเนาะสวยเนาะเห็นไหมคะแล้วก็ตีกรอบล้อมกรอบนะคะเป็นลายดอกแก้วแบบนี้ด้วยนะคะเป็นลูกแก้วล้อมกรอบแบบนี้ด้วยนะคะเต็มผืนแบบนี้เลยเต็มผืนแบบนี้เลยให้ดูให้ชมแบบนี้ได้เลยคุณพี่คะคุณพี่นะคะสนใจนะคะอยากสั่งซื้อนะคะไปตัดเย็บเองก็บอกได้เลยอยากนำไปตัดอะไรนะคะแจ้งกับแอดมินได้เลยนะเดี๋ยวแอดมินแนะนำให้นะคะว่าควรจะซื้อทั้งหมดกี่หลานะคุณลูกค้านะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะแต่ถ้าตัดชุดเดรสนะคะแนะนำให้รับนะคะยกชุดไปเลยค่ะ รับยกชุดแบบนี้ไปเลยนะ ได้ตัดได้เลยจะได้ไปตัดเป็นชุดนะ นี่ค่ะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะดูลายผ้าก่อนสวยมากเลยน้องมาชอบลายนี้แหละเพราะว่ามันมีสีแดงแล้วก็มันมีสีแดงแล้วก็สีเหลืองเนาะแล้วพื้นสีจะเป็นสีน้ำตาลนะคะสีน้ำตาลเม็ดมะขาม โอเคด้านในเป็นแบบนี้ค่ะด้านในด้านนอกเหมือนกันถ้าเป็นผ้ามัดหมี่ทอมือนะคะด้านในด้านนอกเหมือนกันสวยงามแล้วก็คลาสสิกแบบนี้แหละค่ะคุณลูกค้าค่ะถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะหรือว่านำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน ไลน์ นะสแกนที่ คิว อาร์ Code ได้เลยค่ะทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์มาได้เลยนะเดี๋ยวทางร้านส่งรูปเพิ่มเติมให้ดูให้ชมด้วยคุณลูกค้าค่ะว่าลายเนี้ยนะคะคุณลูกค้าเตรียมกระดาษปากกาขึ้นมาจดไว้ก็ได้อันนี้จะเป็นรหัสทอมือสามสี่นะ ผืนนี้รหัสทอมือสามสี่ค่ะ โอเค จะสั่งซื้อผ้าไปตัดเองหรือว่านะคะจะเลือกผ้าแล้วให้ทางร้านตัดให้ก็ยินดีค่ะผืนนี้รหัสทอมือสามสี่ผืนนี้รหัสทอมือสามสี่จ้ะ capture หน้าจอไว้ได้เลย หรือว่าเตรียมกระดาษปากกาขึ้นมาจดไว้ได้เลยนะคะแล้วที่สำคัญตอนไลฟ์สดอยู่หรือว่าวิดีโอแบบนี้เราสามารถเลื่อนนะคะเลื่อนซ้ายเลื่อนขวากด stop ก็ได้นะคุณลูกค้าขาทำได้หมด <laughs> นะคะคุณลูกค้านะถ้าเป็นสีแดงนะคะถ้าเป็นสีแดงลายจี้เพชรนะคะจะเป็นรหัสทอมือสามสาม ผืนนี้รหัสทอมือสามสามค่ะ ผืนนี้รหัสทอมือสามสามคุณลูกค้าอยากนำไปตัดผ้าถุงอยากนำไปตัดกระโปรงอยากนำไปตัดกางเกงหรือว่าอยากนำไปตัดเป็นชุดเดทนะคะหรือว่าอยากนำไปตัดเป็นชุดไทยบอกได้เลยคุณลูกค้าขาเดี๋ยวแนะนำให้ขอบพระคุณมากๆเลยถ้าสีเขียวเหรอสีเขียวลายขอค่ะสีเขียวลายขอนะคะคุณลูกค้านะผืนนี้รหัสทอมือสามสองค่ะ ผืนนี้รหัสทอมือสามสองผืนนี้รหัสทอมือสามสองโอเคนะดูแบบนี้ได้เลยค่ะเตรียมกระดาษปากกาขึ้นมาจดไว้ได้เลยอยากได้สีไหน สีน้ำเงินก็สวยสีน้ำเงินลายดอกแก้วทอมือสามหนึ่งค่ะ ลายดอกแก้วสีน้ำเงินค่ะทอมือสามหนึ่งค่ะ ทอมือสามหนึ่งสวยๆนะคะ สวยทุกสีเลย <laughs> สีเขียวอีกหนึ่งรหัสค่ะรหัสทอมือสามศูนย์จ้ะ ผืนนี้รหัสทอมือสามศูนย์ค่ะ ลายกระต่ายค่ะ รหัสทอมือสามศูนย์ลายกระต่ายจ้า ไหนๆสวยเนาะ สีม่วงค่ะ สีม่วง สีม่วง โอเค รหัสทอมือสองเก้าค่ะ ลายแบบคลาสสิกโบราณมาก ลายไทยประยุกต์สุดๆนะคะ ลายไทยโบราณนะคะ คุณลูกค้านะ ลายดอกแก้วสองชั้น น้องสวยมากเลยค่ะ ผืนนี้รหัสทอมือสองเก้าค่ะ ผืนนี้รหัสทอมือสองเก้าค่ะ สีม่วงอีกหนึ่งลายค่ะ รหัสทอมือสองแปดค่ะ รหัสทอมือสองแปด สวยไหม <laughs> รหัสทอมือสองแปดค่ะ สีม่วง สีม่วง นี่แต่สีสวยๆ ขออนุญาตไปข้างหลังก่อน ชอบเฉดสีไหนบอกได้เลยนะคะ เดี๋ยวจัดส่งให้นะคะ อันนี้จะเป็นสีน้ำตาลแดง จะเป็นรหัสทอมือสองเจ็ดค่ะ ผืนนี้รหัสทอมือสองเจ็ดค่ะ ลายหมากจับค่ะ ลายหมากจับนะคะ เป็นผ้าไทยสามสีค่ะ เป็นผ้าทอมัดหมี่ค่ะ เป็นผ้าทอมัดหมี่ทอมือสามสองตะกอค่ะ อันนี้จะเป็นลายหมากจับนะ ลายหมากจับสามสีนะ คุณลูกค้าค่ะ มีเทา มีแดง แล้วก็พื้นสีเป็นสีน้ำตาลแดงค่ะ สวยคลาสสิกค่ะ อยู่ที่เราชอบนะว่าเราชอบเฉดสีประมาณไหนนะคะ คุณลูกค้าสามารถแจ้งกับแอดมินได้เลยบอกว่าอยากได้เฉดสีประมาณไหน ลายเล็กลายกลางลายใหญ่บอกได้เลยนะคะ ยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆ แต่คุณลูกค้าส่วนใหญ่อาจจะชอบแบบลายเล็กๆเนาะ เพราะว่ามันมัดหมี่แล้วมันมันดูละเอียดดีใช่ไหม มันดูละเอียดแล้วก็สวยใช่ไหมคะ ถ้าเป็นสีดำนะคะ สีดำลายหมากจับนะคะ คุณลูกค้านะจะเป็นรหัสทอมือสองหกค่ะ ถ้าชอบสีดำลายเล็กๆ แนะนำผืนนี้ค่ะ รหัสทอมือสองหก รหัสทอมือสองหกผืนนี้สีดำค่ะ คุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย แอดมินรอรับสายอยู่นะคะ คุณลูกค้านะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด จ้ะ ถ้าเป็นนี่ค่ะเลยคุณลูกค้าขาลายโคมไฟ ผืนนี้รหัสทอมือสองห้าค่ะ ผืนนี้รหัสทอมือสองห้า ลายโคมไฟเชิงเทียนสวย ลายโคมไฟเชิงเทียนสวยงามแล้วก็คลาสสิกลายนี้สวยนะคะ คุณลูกค้านะดูมัดหมี่ก่อน เห็นไหม ลวดลายการมัดหมี่สวยงามแล้วก็คลาสสิกมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ ยินดีค่ะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามาดูมาชมวันนี้ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe นะ ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราไว้ด้วยนะคะ รหัสทอมือสองสี่จ้ะพี่ผืนนี้รหัสทอมือสองสี่นะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบความพรีเมียม ชอบงานผ้าทอมือคุณลูกค้าขาผลิตภัณฑ์สินค้าจากชุมชนนะ กระจายรายได้สู่ชุมชนเพิ่มเติมด้วยเนาะคุณลูกค้าขาสร้างงานสร้างอาชีพนะคะ ให้กับกลุ่มแม่บ้านเนาะนุ่มนุ่มโอเคมากๆนะคะนุ่มโอเคมากๆนะคะ กับการทำงานร่วมกับนะคะ ตอนนี้เนาะก็ทำงานร่วมกับนะคะ กลุ่มกลุ่มแม่บ้านที่เขาแบบรวมกลุ่มจับกลุ่มกันแบบนี้ค่ะ ก็ผลิตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบ เพราะว่าถ้าอย่างผ้าหนึ่งผืนอย่างเงี้ยมันมีหลากหลายกระบวนการขั้นตอนขั้นขั้นตอนขั้นตอนเยอะมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบการค้นฝ้ายออกมาก่อนนะคะ แบบว่าต้องฟืมเท่าไหร่นู่นนี่นั่นใช่ไหมแล้วนะคะ กระบวนการมัดหมี่แล้วย้อมอีกคุณลูกค้าขาย้อมสีอีกเนาะมันเป็นอะไรที่แบบมีคุณค่านุ่มแบบเห็นแล้วแบบชอบมากนะคะ ถ้ามีโอกาสถ้ามีโอกาสนะคุณลูกค้าขาเดี๋ยวนุ่มจะไปถ่ายเนาะไปแบบว่าทำเป็นวิดีโอ เป็นวิดีโอเป็นคลิปนะคะ ให้พี่ๆได้ดูได้ชมด้วยนะคะ ก็จะได้เห็นถึงแบบว่าเออมันเป็นการสร้างงานสร้างอาชีพจริงๆ แล้วก็เรานะคะ ก็ร่วมสนับสนุนด้วยร่วมช่วยเหลือสนับสนุนนะคะ ก็หนึ่งเลยคุณลูกค้าขาซื้อเป็นของขวัญก็ได้นะ ซื้อเป็นของขวัญของฝากนะคะ ให้กับผู้หลักผู้ใหญ่แบบนี้คือมันเป็นอะไรที่ดีอยู่แล้วเนาะถ้าคุณลูกค้าบอกว่าชอบรูปแบบมาลายกรอย่างเงี้ยสามารถบอกว่าผ้าเนี้ยแล้วทำเป็นมาลายกรให้หน่อยได้ไหมคุณลูกค้าจะนำไปเป็นของฝากให้กับผู้ใหญ่แบบนี้คุณลูกค้าบอกเลยนะเดี๋ยวจัดทำให้นะคะ เราก็จะเย็บตรงให้ก่อน เราก็จะเย็บตรงเป็นผืนให้ก่อน และจากนั้นนะคะ เราก็จะจัดทำเป็นมาลายกรแบบนี้คุณลูกค้าขาสวยนะเดี๋ยวนุ่มทำให้นะคะ คุณลูกค้าขารูปแบบมาลายกรก็จะเป็นประมาณแบบนี้ใช่ไหมเผื่อคุณลูกค้านะคะสนใจนะคะนำไปเป็นของฝากผู้ใหญ่แบบนี้ถ้าสมมติว่าให้เป็นผืน ถ้าให้เป็นผืนเฉยๆมันก็ดูแบบธรรมดาเกินไปใช่ไหมถ้าคุณลูกค้าบอกว่าอยากให้ทางร้านทำเป็นมาลายกรให้ด้วยได้เลยค่ะคุณลูกค้าขาเดี๋ยวคิดค่าทำแค่ห้าสิบบาทเดี๋ยวคิดค่าทำแค่ห้าสิบบาทนะคุณลูกค้าขาเลือกผ้านะแล้วนุ่มอาจจะเย็บตรงให้ก่อนจากนั้นนะคะก็จะมาจัดทำเป็นมาลายกรให้โอเคนะคะคุณลูกค้าขาเผื่อคุณลูกค้าสนใจนะคะนำไปให้กับผู้ใหญ่เป็นของขวัญของฝากนะคะให้กับผู้หลักผู้ใหญ่เนาะของรับไหว้งานแต่งแบบนี้เราสามารถให้ให้ในรูปแบบนี้ก็ได้นะคุณลูกค้าขาเพราะว่าผ้าสวยใส่สบายนะคะถ้าให้ไปนี่คือแบบชอบเลยเนาะแล้วยิ่งเป็นผ้าฝ้ายทอมือแบบนี้ผลิตภัณฑ์สินค้า handmade ผ้าไทยใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายเพราะว่าบ้านเราเนาะคุณลูกค้าขามันร้อนใช่ไหมถ้าใส่ผ้าฝ้ายแบบนี้มันระบายอากาศดีค่ะและที่สำคัญสวยงามด้วยนะคะซักเครื่องได้สีไม่ตกนะคุณลูกค้าขาเหมือนตัวอย่างชุดนะคะเนี่ยอันนี้ของนุ่มเองนะซักนะคะซักนะคะซักเครื่องได้สีไม่ตกรีดง่ายใส่สบายด้วยคุณลูกค้าขายินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆนะคะเห็นไหมนุ่มนึงได้ตัดเป็นผ้าถุงตัดเป็นชุดเดทนะคะมากมายหลากหลายรูปแบบถ้าคุณลูกค้าสนใจนะคะไม่ว่าจะสั่งซื้อผ้าไปตัดเองหรือว่าจะให้ทางร้านตัดให้ทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปดค่ะหรือว่านะคะอยากให้ทางร้านนะคะดูแลให้ของขวัญของฝากเนาะของขวัญของฝากที่บ้านมีงานบุญอะไรเงี้ยโทรเข้ามาได้เลยคุณพี่ค่ะหรือว่านะคะจัดทำเป็นแบบว่าเนาะเมื่อวานนี้ขอขอบพระคุณนะคะคุณลูกค้านะคะสั่ง สั่งทำเนาะผ้าพันคอขาวม้านะให้ไปปักโลโก้ให้ไปปักแบบชื่อกลุ่มชื่อเพื่อนๆอะไรเงี้ยแบบงานรุ่นเหรอเขาเรียกว่างานรุ่นใช่ไหมอ่ะเป็นงานเลี้ยงรุ่นอย่างเงี้ยคุณลูกค้าจ๋าเราสามารถทำได้นะคุณลูกค้าสั่งกี่ผืนพ่อยี่สิบสี่
สองโหล
สองโหลนะคะเราก็ service ให้นะเพราะว่าเรานะคะก็เนาะมีมีกลุ่มนะคะมีร้านเนาะมีร้านปักที่แบบว่าเชื่อมโยงกับร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราอยู่แล้วเนี้ยค่ะเขาก็ปักให้นะคุณลูกค้าแบบยี่สิบผืนสามสิบผืนเนี้ยเขาก็ทำให้นะขอบพระคุณมากๆนะคะคุณลูกค้านะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะยังไงก็ฝากด้วยละกันเนาะชื่นชอบนะคะอยากได้ของขวัญของฝากของชำร่วยของที่ระลึกแบบ limited ขอพูดแบบนี้เลยว่าแบบ limited เพราะว่ามันมีการปักข้อความนะคะลงไปในผืนผ้าด้วยคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าสามารถสั่งได้นะถ้าเป็นของขวัญของฝากแบบนั้นอันนั้นค่าปักอยู่ที่สี่สิบบาทใช่ไหมพี่เริ่มต้นค่าปักเริ่มต้นอยู่ที่สี่สิบบาทนะคะยี่สิบชิ้นสามสิบชิ้นก็ต่างให้เนาะแต่ถ้านะคะหนึ่งร้อยชิ้นสองร้อยชิ้นอะไรเงี้ยคือแบบงานใหญ่เนาะเป็นแบบงาน
ถ้าเอาเยอะก็ลดลง
volume ใหญ่คุณลูกค้าก็สามารถบอกได้นะเพราะว่าค่าปักมันก็จะลดลงนะคะมันมี rate อยู่มันมี rate ราคาแต่เริ่มต้นอยู่ที่ชิ้นละสี่สิบบาทนะคะแล้วก็ขั้นต่ำอยู่ที่ยี่สิบผืนขึ้นไปคุณลูกค้าค่ะเดี๋ยวนุ่มดิวฮะเพราะว่าเราดิวมาแล้วเราคะเพราะว่าเราทำกันทุก เราทำกันตลอดอยู่แล้วนะคะ คุณลูกค้าจ๋าถ้าคุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลย แต่ข้อมูลการปักแล้วก็รายละเอียดการปักนี่แหละนะคะ ที่มันมีค่าใช้จ่ายอยู่นะคะ คุณลูกค้าค่ะที่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมอาจจะมีในเรื่องของพวกโลโก้อย่างเงี้ยก็อาจจะแบบว่าแพงกว่านะคะ ราคาสูงกว่า เพราะว่า ขั้นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะขั้นตอนการทำขั้นตอนการปักรายละเอียดมันต่างกันเนาะเพราะว่าเมื่อวานที่คุณลูกค้าสั่งก็จะเป็นแค่ข้อความข้อความสองบรรทัดนะคะคุณลูกค้านะขนาดประมาณแปดคูณสิบแปดเซนอะไรประมาณนี้ค่ะคุณลูกค้านะคุณลูกค้าก็สามารถสั่งทำได้ขอบพระคุณมากๆนะคะที่ให้ทางร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราดูแลให้ของเรานะคะจัดทำให้ครบจบเลยคุณลูกค้าขายินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆนะคะคุณลูกค้านะหน้าร้านอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะคุณลูกค้าขาอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะอยู่ตรงข้ามธนาคารอาคารสงเคราะห์อยู่ฝั่งเดียวกับโรงพยาบาลจุรีเวชนะคะยังไงก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยคุณลูกค้าขาหรือว่านะคะสแกนที่ คิว อาร์ Code นะคะทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยเดี๋ยวทางร้านนะคะแชร์ location ของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราให้หรือว่า search ใน Google ได้เลยคุณลูกค้าขาแม่มะลิผ้าไทยร้อยเอ็ดนะคะ